ทำได้เหมือนกันครับ เข้าแอปมาเลย มุมขวาล่างนะ คลิกเข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเอง หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็จะเจอคำนี้โปรแกรม Affiliate หลังจากนั้นก็กดสมัครเข้าร่วมโปรแกรมนะครับ สีเขียวด้านล่าง กรอกข้อมูลทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็รอทางระบบเขาอนุมัตินะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะ พอสมัครเสร็จนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันแรกเนี่ยข้างล่างเห็นไหมครับ สีส้ม มันจะเป็นคำสั่งซื้อรายได้นะครับ ก็เอาไว้ดูค่าคอมของเรา แล้วก็เอาไว้ดูสถานะการโอนเงิน อันที่3นะครับ การสร้างคอลเลกชันหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็เอาไว้แปลงลิงก์การสร้างรายได้ก็ง่ายๆเลยครับ ก็ให้เรากลับมาหน้าหลักของแอป หลังจากนั้นก็เลือกสินค้ามาสักชิ้นนะครับ เข้ามาหน้าสินค้าแล้วเนี่ยก็กดปุ่มลูกศรตรงนี้ปุ่มแชร์นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เลย อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% รายได้โดยประมาณ กลับมาที่หน้าหลักของโปรแกรม Affiliate นะครับ แล้วก็กดเข้ามาแปลงลิงก์ เอาลิงก์สินค้าที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ เอามาวางแล้วก็กดแปลงลิงก์ได้เลย จะเพิ่ม sub ID ตรงนี้ก็ได้นะครับ แปลงลิงก์เสร็จแล้วนะครับ เราก็แค่นำไปแชร์ได้เลย ต้องบอกว่าการทำ